เมื่อครั้งเริ่มลงมือเขียนบทบรรยายธรรมชุดนี้ ในข้อจำกัดหลายๆด้านอย่างมากมาย โดยเฉพาะเรื่องเวลาในการรับฟังแต่ละตอน ถูกกำหนดให้สั้นกระชับ เหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนในยุคปัจจุบัน ที่เสพสื่อจากโลกออนไลน์ ดังนั้นเนื้อหาที่ร้อยเรียงดำเนินมาทั้งหมด 45 ตอนนี้ จึงเน้นที่แก่นคำสอนขององค์พระศาสดาในเรื่องอริยสัจสี่เท่านั้น อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา โดยเรียบเรียงเรื่องผ่านการดำเนินชีวิตของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ความคิดออกบวช การบำเพ็ญเพียรจนตรัสรู้ ปฐมเทศนา การประกาศพระพุทธศาสนาตั้งแต่ในพรรษาที่หนึ่ง และนำบางเหตุการณ์ที่สำคัญมาใส่ไว้ในแต่ละตอนจนจบลงในตอนที่ 45 นี้ วัตถุประสงค์ของการผลิตสื่อธรรมะในชื่อชุด ฟังธรรมเถิดชื่นใจนี้ ทำเพื่อลงเผยแพร่ในสื่อของโลกออนไลน์โดยเฉพาะ เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ที่ได้ทรงมีพระเมตตาสั่งสอนสัตว์ให้หลุดพ้นไปจากการเกิด ความแก่และความตายได้สำเร็จเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมอลิชัยคำกองแก้ว ประธานบริษัท Keystone Record ที่ได้เป็นหัวเรือใหญ่ในการลงมือผลิตผลงานชิ้นนี้จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขออนุโมทนาบุญกับผู้เสียสละเวลามาบริจาคเสียงเป็นทานทุกๆคน ทำให้ผู้ฟังธรรมทั้งหลายได้รับรสพระธรรมได้ละเอียดลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้น ขอให้อานิสงส์มากแห่งการบริจาคพระธรรม เป็นทานแก่เหล่าพุทธบริษัทสี่แก่ผู้รับฟังทั้งหลายนี้ จงบังเกิดแก่ผู้ผลิตและผู้เผยแพร่ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยเทอญ ขอให้ความผาสุกทั้งหลาย จงบังเกิดมีแด่ผู้ได้ทำบุญไว้ทั้งในโลกนี้และโลกอื่นเทอญ
ขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆที่ยินดีร่วมบุญ ถวายเสียงเป็นธรรมทาน ด้วยแรงศรัทธาในพระศาสนา รายการฟังธรรมเถิดชื่นใจจะสำเร็จลุล่วงไปไม่ได้ถ้าขาดพวกท่าน ในปีใหม่นี้ ขอให้บุญบารมีช่วยให้หล่อให้สวยรวยและฉลาดสมปรารถนา มีความสุขจนท่วมฟ้า ไร้โรคาสุขสันต์กันทั้งปี สุขสันต์วันปีใหม่ สมบัติใหญ่ไหลมาทุกนาที ให้เห็นธรรมกายสุขี ปีใหม่นี้จงมั่งมีกันทุกคนค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ต้อนรับปี 2562 แล้วก็ร่ำรวยไปพร้อมๆกันนะคะ
รายการฟังธรรมเถิดชื่นใจ ได้เดินทางมาถึงตอนที่ 45 ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายแล้ว ด้วยเพราะเพื่อนๆและน้องๆช่วยกันลงเสียง เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ ตามเจตนารมณ์ของข้าพเจ้า เสียงของทุกท่านที่ได้ถวายเป็นธรรมทานนี้ นับว่าใหญ่หลวงนัก เหมือนประหนึ่ง ท่านคือฟันเฟืองตัวเล็กๆที่ช่วยกันค้ำจุน ผลักดัน ให้ศาสนาพุทธของเรา คงอยู่คู่ปฐพี ชั่วกับชั่วกัน ผลบุญที่ท่านได้ร่วมกันบริจาคทานเสียงของท่านในครั้งนี้ ขอจงส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแด่ความสุขความเจริญ คำว่าไม่มี ขอได้อย่าได้บังเกิดแก่เพื่อนๆน้องๆทุกท่าน ด้วยประการทั้งปวง รายการบรรยายธรรม ชุดฟังธรรมเถิดชื่นใจนี้ ได้ออกอากาศมาเป็นระยะเวลานาน9 เดือน ตั้งแต่วันพระแรก ของเดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2561 จนกระทั่งมาจบลง ในตอนที่ 45 ในวันขึ้นปีใหม่ วันที่ 1 มกราคม ปี 2562 นี้ มีรายนามผู้ร่วมบุญร่วมกุศล ช่วยกันสละเวลามาบริจาคเสียงเป็นทานดังต่อไปนี้
ฟังธรรมเถิดชื่นใจ ทั้งภาพและเสียงชุดฟังธรรมเถิดชื่นใจทั้งหมดนี้ ทำเพื่อเป็นธรรมทาน ให้ท่านนำไปเผยแผ่ได้ ทั้งคณะทีมงาน Keystone Record ขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วย
เรียบเรียงจากดำรัสของพระตถาคต โดยพระอิงคสากยะนรวโร
ท่านเศรษฐี ท่านช่างมีผิวพรรณของพระพุทธเจ้า ผิวพรรณของพระพุทธเจ้า ช่างขาวผ่อง มีรัศมีสว่างนวลตา งดงามยิ่งนัก เป็นบุญของเราเหลือเกินที่ได้มาพบพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าอุบัติแล้วในโลกนี้จริงๆ
วิสาขาลูกพ่อ สายๆวันนี้ จะมีพระอรหันต์มารับอาหารที่บ้านของเรา ลูกช่วยเป็นธุระดูแลให้เรียบร้อยด้วยนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอเธอจงเป็นมารดาของข้าพเจ้า เธอจงมีนามว่า วิสาขานิคาระมารดา
ท่านพ่อใจเย็นๆ นั่งสงบใจสักพัก ท่านพ่อก็รู้จักวิสาขาดีพอๆกับลูก นางเป็นคนสงบเย็น เรียบร้อย มีกริยามารยาท เป็นที่รักของทุกๆคน ท่านพ่อคงไม่ปฏิเสธ
การแสดงพระธรรมเทศนาของพระองค์ทุกๆครั้ง หากข้าพระองค์มิได้รับฟังด้วย เมื่อได้พบหน้าข้าพระองค์แล้ว พระองค์ทรงเมตตาแสดงธรรมนั้นให้ข้าพระองค์ได้รับฟังด้วยเถิด ข้อนี้เพื่อป้องกันข้าพเจ้าถูกต่อว่าซึ่งซึ่งหน้า และนินทาลับหลังว่า นี่หรือ ผู้ประดุจเงาตามตัวพระพุทธเจ้า แต่ถามพระธรรมใดๆไม่รู้ความเอาเสียเลย
พวกคนแก้ผ้าไม่มีความละอายเหล่านี้ จะเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ ท่านพ่อมีจิตศรัทธาฝักใฝ่พวกนักบวชอเจลกะชีเปลือยแบบนี้ได้เช่นไร ความหมายของลูกนั้น คือการเปรียบเทียบให้เข้าใจว่า ท่านพ่อกำลังบริโภคบุญเก่าอยู่ มิใช่ไปกล่าวร้ายว่าท่านพ่อกำลังบริโภคของบูดเน่า ลูกต้องขอโทษด้วยที่กล่าววาจาอันเป็นเหตุให้ท่านพ่อเข้าใจผิด
แม้ว่าเราสองคนจะถูกครอบครัวทั้งสองฝ่าย ชักนำให้เข้ามงคลวิวากัน มาเป็นคู่ครองกัน ด้วยฐานะ ทั้งรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติเสมอกัน สมกันดังกิ่งทองใบหยก แต่ในความแท้จริงแล้ว เราสองคนใช้ชีวิตคู่กันแบบพี่น้อง แม้ว่าจะร่วมห้องร่วมเตียงเดียวกัน แต่ก็มิได้มีกามราคะเกิดขึ้นแบบสามีภรรยาคู่อื่นๆ เราถือศีลเสมอกัน เราต่างทำหน้าที่ของบุตร ผู้มีความกตัญญูต่อบิดามารดา รับผิดชอบ ดูแลการงานที่ได้รับมอบหมายอย่างสุดความสามารถ จนบัดนี้ บิดาและมารดาของเราทั้งสองฝั่งได้สิ้นชีวิตหมดแล้ว เราทั้งสองคนได้ปลงใจกันตรงกันว่า ขอออกบวช ขอสละสิ้นชีวิตทางโลก ขอสละสิ้นทรัพย์สินมหาศาลนานา เพื่อออกแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ ขอเพียงให้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเถิด
สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น สิ่งนี้จึงไม่มี สิ่งนี้จึงดับ การปรุงแต่งคือสังขารทั้งหลาย ในกาย วาจา ใจก็ดับลง เมื่อความตั้งมั่นแห่งวิญญาณไม่มี ที่ตั้งแห่งวิญญาณก็ไม่มี นามรูปก็ดับลง การกระทบกันของตากับรูป หูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรส การสัมผัสทางกาย การสัมผัสทางใจ จึงไม่เกิดขึ้น ดับลง
พรรษาที่ 45 พระชนพรรษา 80 ปี ในยามปลายแห่งราตรีคืนวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 วันวิสาขบูชา ณ ป่าไม้สาละ ใต้ต้นสาละคู่ ที่กำลังออกดอกบานสะพรั่ง นครกุสินารา พระผู้มีพระภาคบรรทม สงบนิ่ง พร้อมที่จะปรินิพพานแล้ว ทรงเอ่ยพระพุทธดำรัสเป็นครั้งสุดท้าย อานนท์ นับแต่นี้ เราจะไม่ลุกขึ้นอีกแล้ว อานนท์ ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงไว้ และบัญญัติไว้ด้วยดี นั่นแหละ จะเป็นพระศาสดาของพวกท่าน สืบแทนเราตถาคต เมื่อเราล่วงไปแล้ว ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมอันชอบยิ่งนี้ ผู้นั้นจึงชื่อว่า ได้สักการะบูชาเรา ด้วยการบูชาอันยิ่ง อันประเสริฐแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนท่านทั้งหลาย และขอให้ท่านทั้งหลายทราบไว้ว่า สังขารทั้งหลาย มีอันเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ขอให้ท่านทั้งหลาย จงยังประโยชน์ตน และประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด